ตอนนอนโรงพยาบาล เพราะทุกคนที่มาเยี่ยมเราจะถามเราว่า ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยัง อันนี้คนนี้เขามากเลย มาถามอาการ ถามคุณธรรมจริยธรรม ทำดีมันทำยากนะหลวงพี่นะ ไม่ยากครับ เริ่มต้นจากกินเจ ใครเคยกินเจยกมือขึ้น เป็นไปไม่ได้ครับ เจกินไม่ได้ เพราะเจเป็นนักร้อง เขาเรียกว่าถือศีลกินผัก เจี๊ยะฉ่าย เจี๊ยะฉ่ายนะแม่นะ เรียกว่ากินผัก ไม่ได้กินเจ แต่คนไทยก็ติดปากว่ากินเจ เจก็เจไป ผิดก็ผิดกันทั้งประเทศ เอาเขาคุ้นกันหน่อย ไม่ว่ากัน ไม่ผิดหรอกเนาะ กินเจปีก็ห้ามหลายอย่าง ผักฉงผักฉุน คนไทยลืมง่าย แต่ผมก็คงไม่ลืมท่านนี้ พูดเร็วมาก 157 คำต่อนาทีครับ พี่น้องครับ ไปกับผมครับ จับเวลา 157 คำ เป็นแชมป์มาหลายปี ปีนี้แพ้ท่านนายกประยุทธ์ จันทร์โอชา เพราะนายกประยุทธ์ จันทร์โอชา 160 คำต่อนาที เฉือนกันท่านนายกสมัครไปสามคำ สามนิ้วแบบนี้อีกแล้ว แล้วตอบคำถามชัดเจนมาก เพราะเป็นทหาร คำถามจะง่าย สั้น กระชับ เมื่อกี้ก็ถามอะไรนะ ใครก็ตอบเป็นคำถามนี้ คำถามต่อไปเลย ถามอะไรคำถามนี้ คำถามต่อไปเลย ใครก็ตอบเป็นคำถามนี้ คำถามต่อไปเลย ถามอะไรคำถามนี้ คำถามต่อไปเลย ไม่คิดจะตอบเลยเหรอ พวกคุณขุดหลุมพราง นักข่าวการเมืองนี่ยั่วเก่งมากนะ ยิ่งเจ๊ยุอยู่ในวงการมานานหลายสมัยนายกนี่นะ แต่ถ้าล่าสุดไม่ใช่เจ๊ยุถามนะ เป็นนักข่าวคนหนึ่ง ถ้าอยากเป็นนายกที่มาจากรัฐประหารเท่านั้นเหรอคะ ไม่อยากเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งเหรอคะ ไม่เอา อย่ามาถามแบบนี้ แล้วก็ทุ่มในโพเดียมเลย อ่านตอนแรกนึกว่าเครียด พอดูภาพจริงๆ ท่านหยอกกัน นักข่าวก็ขำ ท่านก็ขำ แล้วเวลาท่านพลาดอะไรก็ขอโทษนะ นายกบางคนไม่ขอโทษนะ ใครจะตายไม่ตายไม่รู้นะครับ ไม่ขอโทษนะ แต่นายกประยุทธ์ขอโทษตลอด ก็ต้องขอโทษนะ ช่วงนี้รายการอาจจะยาวนิดนึง เพราะเรื่องมันเยอะ ก็ต้องขอโทษที่พูดเร็วไปแรงไป ต้องขออภัย สวัสดี โอ้ ยิ้มจริงใจมากเลย อย่างกับนางงามรอบลึกๆ เริ่มยิ้มไม่ออก อะไรประมาณนั้นเลย เอาแค่นี้พอแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าไม่เจอก็อาจารย์ที่ปกติ แต่ว่าอาจารย์เป็นเซฟเฮาส์นะครับผม เรากลับมาเรื่องไลน์ดีกว่า เพื่อความสบายใจนะครับผม ไลน์มีประโยชน์ยังไง เจอกันไม่ต้องทักเสียเวลา แม่ส่งสติ๊กเกอร์เลย หวัดดีจ้า มาช้ามาสาย ใครมาสาย ใครมาสาย อย่ารู้สึกผิด ส่งสติ๊กเกอร์ให้เพื่อน รถติดหมอก น้ำตาไหลโค้งๆ ขอความเห็นใจซ้ำอีกชั้นหนึ่ง บรรยากาศดีๆ นี่ก็ฟินอ่ะ ฟินอ่ะ บรรยากาศไม่ดีก็เซ็งอ่ะ เซ็งอ่ะ ขี้เกียจดูแลเพื่อน ส่งให้เพื่อนดูแลกันเองนะ ทำผิดต่อใคร เกาขอโทษ เขาถามเราอยู่ไหน โอ้ ฉันเริ่มเทศว่าเพื่อนอยู่ไหน อยู่ไหน ไม่ใช่อยู่ไหนแม่ อยู่ไหน แล้วก็ตอบเลย ส่งสติ๊กเกอร์ ปันบุเบ ปัน เด้ อยู่ในรถติดท้องถนน ส่งข้อความไปก็ไม่เห็นด้วยกับเรา หน้าแตกเงือบเงือบ ทุกอย่างลงตัวแบบเป๊ะเวอร์ เป๊ะเวอร์ อะเคร อะเคร ตกใจอุตตะ อุตตะ อย่าไปหาว่าโยมพ่อโยมแม่สมัยก่อนตกใจแม่ร่วง ไม่มี แม่ระวังตัวมากขึ้น โอ้ กินกันอ้วนแล้วช่วงนี้เนี่ย แหม เจี๊ยบขอบคุณมาก สนุกสนานกันไป สำหรับพระอาจารย์ พระอาจารย์รู้สึกไม่เห็นมีปัญหาเลย อันไหนที่มันจะแกล้งไม่ต้องอ่าน อแมนด้าคาร์ได้แชมป์อีกแล้ว ไปต้อนรับอแมนด้าได้เลยค่ะเด้อ กลับถึงทางสุวรรณภูมิได้ค่ะเด้อ ก็ไปต้อนรับอแมนด้าคาร์ชนะจีนทั้งสองคน เห็นไหม แฮปปี้มีความสุขทั้งนั้นเลย ไม่เห็นมีอะไรมันเครียดสักอย่าง เพราะไอ้ที่เราเครียด เราไม่ไปดูครับผม แค่นั้นเอง เซ็นเซอร์ด้วยตัวเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องฉลาดอยู่แล้ว สุขภาพจิตแจ่มใส ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยความดี ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความรู้ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่าน ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน